ว้าวเจ๋งเจ๋งกูเป็น jumper อ้า อ้า เจ๋งว่ะโอ้ยแล้วเป็ดเออ อ้า อ้าเออ เนี่ยอย่ารู้เปล่าแบบนี้เขาทำยังไงกัน อย่ารู้แล้วก็อุ้ยชิดตัวไม่เอ้ยกูลืมไปกูเป็นแวมไพร์เฮ้ยเข้าบ้าน เข้าบ้าน เฮ้ยโทษโทษเฮ้ยโทษจิมมี่ขอโทษ จิมมี่จิมมี่จิมมี่ จิมมี่ไอ้เหี้ยมึงจะตายห่ามึงยังเล่นโทรศัพท์อีกจิมมี่ ว้าไปดูคลิปกันเถอะ Full Screen YouTube Partnership and Full Screen Arcade Present สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจอห์นนี่แอนโทนิโอนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนสูตร
Nuvo Padre Echnazi. Hmm. Exos.
หุบปากไปอีกก่อนวันนี้ผมจะมาให้ดูสูตร โคตรพ่อโคตรแม่โกงกันนะฮะสำหรับผม jobantronic นะฮะวันนี้ก็จะมาสอนสูตรสองสูตรด้วยกันเท่านั้นเป็นสูตรพื้นฐานและ basic มากตัวนี้หลายๆคนอาจจะรู้คนคนเอ่อเป็น Water Load นะฮะเป็นสูตรเพิ่มตังค์นะฮะครั้งก่อนก็สอนสูตรใน iPhone ไปละคราวนี้ก็จะเป็นสูตรใน The Sims สองและสามนะฮะเอาไปใช้ได้นะครับก็กด Ctrl Shift C ที่คีย์บอร์ดของคุณเขาจะขึ้นเป็น อ่าคอนโซลข้างบนนะฮะและเขียนว่ามา M O T H E R L O D E Motherlode นะฮะเป็นการเพิ่มตังค์ ห้าหมื่น Simoleon ต่อไปครับนี่คือสูตรโคตรพ่อโคตรแม่โกงฮะนี่ขอภูมิใจนำเสนอจริงๆ อ่าจิมมี่
Huggle.
อ่าคิดจะคิดเลขอะไรก็ไปเออเขาบอกนะฮะจิมมี่แอนโทนิโอนะฮะเป็นแวมไพร์ผู้หน้าตาดีคล้ายๆผมนะโอก็ว่ากันไป
Wow.
มาเราก็มา เจอสูตรโคตรพ่อโคตรแม่โกงกัน Control Shift C นะฮะแล้วเขียนว่า testing cheese cheese เอส ด้วยเพราะว่าสูตรเป็นหลายสูตร enable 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 ใส่ D ตามท้ายด้วยนะครับเพราะเป็นเป็นอดีตละ <laughs> เกี่ยวเปล่าวะแล้วก็เว้นวรรค true ฮะเพื่อเป็นการบอกว่า อ่า สูตรทดลองเนี่ย ทำการ ใช้งานจริงอ่าก็ true ปั๊บ หยุดก่อน คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าสูตรเราใช้ได้แล้ว นะฮะก็ พอเราใส่สูตรไปแล้วให้กดชิปค้างครับแล้วคลิกซ้ายครับ จะเห็นได้ว่าจะมีคำสั่งพวก teleport ฤดูกาลซื้อพื้นที่ดินก่อสร้างนะครับมันจะเป็นสูตรคุณพ่อคุณแม่โกงและยังไม่ยังมีนอกจากนั้นอีกก็คือที่ตัวจุดหมายของเรากด shift ค้างฮะและคลิกครับผม เยอะแยะฮะควบคุมประชากรเหนือธรรมชาติเสกซอมบี้มาก็ได้ ให้คนในเมืองรู้จักฉัน โอ้ยค้างเลย ไอ้ค้างอ่ะโอเค กด shift แล้วให้ทุกคนมีความสุขแน่ให้ทุกคนเป็นเพื่อนฉัน ฟอนต์ เอ็น พี ซี เรียกใครมาได้ด้วยเหรอ เฮ้ย จริงว่ะทีมดิปเปอร์ เรียกไอ้ขวา จะมาไหมนะ เห็นมาเลยโกหกว่ะ <laughs> ยังมีอีก อ่า กด shift ค้าง คลิก ตั้งค่าอาชีพเราอยากจะเป็นอะไรก็ได้เสมียนสุสาน จะกระจอกยิ่งหายเลย อ่า เราจะเป็น อ่า เออมีอะไรอีก art มาวิดีโอเอ้ย video game พอ เคเป็น video game developer เป็นนักพัฒนา Video Game เป็นอะไรดี ผู้ช่วย ไม่ คุณภาพ เอ่อ ไม่เอา วิศวกรก็เจ๋งนะ คนออกแบบเกม ไม่รู้ดิ ออกแบบปุ่ม tester ลองดิ ตอนนี้เรามาเช็คอาชีพเรากันดีกว่า อาชีพที่ทำเป็น <laughs> button game button tester นะฮะ โอ้ ยี่สิบหก สิบเหรียญต่อชั่วโมง ไม่เอาหน้าอ่ะต่อไปเราจะมาเล่น teleport กัน เฮ้ย ใครวะ อ๋อนึกว่ากิม นึกว่ากิมมา เราจะมา teleport กันดีกว่า teleport ไปไหนดี เฮ้ย ว้าว ธรรมดาที่ไหน มา กด shift ครับ shift ค้างแล้วคลิกซ้ายครับ teleport มาที่นี่ teleport ดิ เร็ว มาดูกันนะฮะ มาดูตรงที่เรา teleport ไว้ จะเป็นอย่างไร นี่ฮะ teleport มาแล้ว อ่ะไปนึงเอาเท้าจม เมื่อกี้ไม่เห็นชัดๆ มันตรงนี้ teleport
Ah.
warp อูด อือหือ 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 มันกันเลยทีเดียว ว้าว หลบรถได้
เออ
<laughs> เจ๋งใช่ว่าจิมมี่ <laughs> สำหรับวันนี้จิมมี่และผมนะฮะ ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ ไอ้ที่นี่ว่าง ว่างไปเล่น เล่นหรือทำอะไรวะ ดูดิ
Ah,
อะไรดูหนังโป๊
if a som jum.
ไอโซจุม จุมอะไรของมึง เอ้ย อะไรวะ หนังโป๊ไม่ใช่ละ อ๋อ ดูทำอาหาร สำหรับวันนี้ผมเจ้า antronic และจอห์นนี่แอนโตนิโอนะฮะ ขอลาตัวไปก่อน จิมมี่ เอ้ย แกพาวิ่ง เฮ้ย
Oh.
Hi friendly อ้าว กูมีเพื่อนแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ สำหรับวันนี้ก็พอกับสูตรเพียงเท่านี้ดีกว่า บ๊ายบาย เอ้ย โอ้โห เพื่อนมาเต็มบ้านเลย เฮ้ย เดี๋ยวนี้เรารู้จักใครบ้าง ขอ โอ้โห รู้จักกันทั้งเมืองเลยเนี่ย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่า บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย อ่ะ แอนโทนิโอ บ๊ายบายดิ ดูไป ดูไป กูไม่ กูไม่สนใจมึงละ ไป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 หมดค่าแล้วมึงอะ